เขาโอกาสยิงหนึ่งครั้งผมโอกาสยิงสิบเอ็ดนะฮะ
ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับซีรีส์ทีมฟรี Road to Super Champion อีกครั้งนึงครับตอนนี้ทีมผมก็เกือบสามร้อยล้านนะผมบอกเลยว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆมากๆโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขอบอกกติกาของรายการนี้ก่อนนะครับก็คือว่าผมจะเอาทีมฟรีจริงๆเนี่ยอันนี้ผมปั้นตั้งแต่ทีมฟรีเลยมูลค่าทีมศูนย์เลยถ้าเกิดใครรู้นะครับก็คือกติกาคือผมจะกด ranking ครับถ้าเกิดผมชนะ หนึ่งศูนย์ ผมได้เปิดแพ็คหนึ่งใบ สองศูนย์ เปิดแพ็คสองใบครับหรือว่าถ้าเกิดวันไหนผมแพ้แพ้แมตช์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ก็ปลดนักเตะหนึ่งตัวแพ้ สองศูนย์ ปลดสองตัวครับมันก็จะเป็นอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดผมเนี่ยสามารถเลื่อนขั้นได้ปึ้งผมก็สามารถตีบวกนักเตะในทีมได้หนึ่งตัวนะครับคือผมอาจจะไม่ซื้อนักเตะเว้ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันซื้อนักเตะไปอีกแป๊บนึงอ่ะทีมมันก็จะโกงใช่ไหมทีมมันก็จะหมื่นล้านแป๊บเดียวนะผมเลยขอให้เป็นทีมแบบเป็นหลักร้อยล้านอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมันจะได้สนุกแล้วทุกคนอ่ะจะได้ลุ้นไปกับผมว่าเฮ้ยเออทีมอ่อนๆอ่ะแม่งจะเล่นยังไงวะถ้าเกิดเจอทีม สองพัน ล้านเอ้ย สองแสนล้านหรือสองล้านล้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเคยเจอนะฮะมาเกมแรกครับก็ลุยเลยครับ ronaldo หัวร่วงด้วยเขาเรียกหัวตกนะหัวตกไม่ใช่หัวร่วงจัดไปครับตอนนี้ผมมียูเซมาแบกทีมโอเคครับเกมแรกเจอ World Class สองนะครับต้องบอกก่อนนะว่าผม World Class สามเนี่ยมันมาจากการเล่นแค่สามเกมแรกเลยคือถือว่าเร็วมากครับเล่นแค่สามเกมที่เขาเรียกวัดระดับเนาะสามเกมสอบแล้วก็มาถึง World Class สามเลยผมรู้สึกมันเร็วมากๆครับก็โอเคลุยกันเลยครับลุยกันเลยต่อเวลาส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเล่นต่อเวลาครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะสงสัยเขาชอบเล่นเสมอโอ้โหทีมนี้ครับผมบอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า สามสี่ พันล้านผมว่าอาจจะเกินด้วยซ้ำครับอาจจะเกินด้วยซ้ำแต่ว่าเราไม่กลัวอยู่ละมาพี่ตู้บวกหกว่ะโทนี่โคสไปแล้วครับโทนี่โคสโทนี่โคสโทนี่โคสส่งหลุยซัวหลุยซัวส่งเน็ตเวทโอ้โหจุดโทษมาอ๋อจุดโทษได้จุดโทษครับวารานแม่งมาเตะผมครับโอเคครับผมเป็นคนชอบยิงจุดโทษเลี่ยนๆนะฮะผมจะไม่ยิงโด่งนะผมจะยิงจุดโทษเลี่ยนๆครับตามสไตล์ที่ผมถนัดมานี่ครับเลี่ยนๆนะไปฝั่งขวาครับเอ้าเหี้ยละเอ้าโอ้โหยิงอย่างเหี้ยเลยครับแม่งพุ่งถูกด้วยแล้วยิงออกเองด้วยเขาเรียกยิงชนเสาเองครับ ไปครับ สัว สัวรอเพื่อนวิ่งไปแล้วบูตาเกนโยบังบัง บังบังโอเคสวย ยูเซบิโอ ยูเซบิโอ หลุดแล้วไม่หลุดว่ะ อืมเรียบร้อยมา บังบอลครับถึงแม้พลังน้อยกว่าแต่กดบังบอลเห็นไหมจังหวะนี้คือบังบอลชัดๆเลยครับคือคนเข้าบอลไม่เป็นอ่ะเจอบังบอลอ่ะมันพลิกหลุดง่ายมากครับนี่ครับผมบังบอลอย่างเดียวเลย ผมกดตลอดเลยนะปุ่มบังบอลเนี่ยปุ่มนี้ครับต้องกดตลอดเลยครับเวลาเล่น บูตาเกนโยครับ หลุย เฮ้ยเฮ้ย โห อืม อืม อืมโอ้เบียดไม่ลงฮะจีเบลเฮียแล้ว โอ้โหเบียดไม่ลงฮะ เบียดไม่เข้าเลย โอเค เน็ตเวท มาโนลาสกองหลังกองหลังบอกกูยิงเองกองหลังบอกกูยิงเองลูกนี้ โอเคตั้งป้อมตั้งตู่เฮ้ยไม่เกี่ยวนี่ครับหักมาดอกหนึ่งครับเขาหลงเลย ไปเสียบว่าแล้วไม่ฟาวโอ้โหนึกว่าไม่ฟาวมันเสียบผมอย่างเดียวเลยครับทุกคนไอ้ที่นี่มันโรคจิตแล้วครับ มันโรคจิตไปแล้วครับ มึงบ้าแล้วเหรอฮะ มันมันเสียบเนี่ยมันเสียบผมเนี่ยหลังแอนเลยครับทุกคนเนี่ยเอามาไม่ละปลูกไว้ก่อน อืมมันเสียบผมหลังแอนเลยแต่ลูกนี้ต้องเข้าละลูกนี้ต้องเข้าแล้วครับบูตาเกนโยเลือกมุมยิงเลยครับ เลือกมุมยิงครับเสียบก็เสียบไปกูยิงสามลูกอะทำไมหรอ เสียบก็เสียบไปนี่เต็มตีนครับซัดเต็มคอเราเต็มแข้งลูกทะแยงเต็มประตูถามไปสองศูนย์ ไปเรียนแบบพี่เบลครับนะผมเสียบแม่งคืนอ่ะจะหมดไปแล้วผมเสียบแม่งคืนมาดิ ก็มาดิ ก็มาดิผมมันกวนตีนผมมาดิจบเกมแรกไปสามประตูต่อหนึ่งครับทุกคน จบเกมแรกไปแบบชิวๆครับสามประตูต่อหนึ่งเขาโอกาสยิงหนึ่งครั้งผมโอกาสยิงสิบเอ็ดนะฮะ ผมบอกเลยว่าเขาได้ลูกหม่งลูกแรกแล้วก็หลังจากนั้นผมยำเลย ผมยำหน้าเลย เออ โอเคจริงๆแล้วนะทุกคนนะคือจริงๆแล้วอ่ะมันมีคน request มาเยอะมากจากคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมลองเปลี่ยนแผนมาเล่นแผน สี่ สาม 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 นะครับก็คือกองหน้าสามตัวกองกลางสามตัวนะครับซึ่งผมก็โอเคครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับว่า สี่ สาม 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 สไตล์ผมเนี่ยผมจะเล่นประมาณไหนยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมก็จริงๆตัวผมมีน้อยมากครับตัวที่ผมจะใช้เล่นมีน้อยมากก็เดี๋ยว จะลองปรับแผนปรับแท็กติกและลองเล่นให้ดูนะครับว่า สี่ สาม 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 สไตล์ผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ก็แผนนะแล้วผมเปลี่ยนแท็กติกนักเตะแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับแท็กติกนักเตะส่วนใหญ่ผมก็ เล่นประมาณนี้ครับ เล่นประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมากครับไม่มีอะไรมาก เนี่ยผมเน้นบุกนะตัวบุกคือให้บุกไปเลยครับตัวบุกผมจะให้บุกไปเลยนี่ไอ้พวกนี้พวกนี้ก็อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆร่วมดันสูงไปอย่างเดียวนี่ครับร่วมบุกไปอย่างเดียวไอ้นี่ก็มาเล่นรับครับจริงๆผมเล่นประมาณนี้เลยนะทุกครั้งนะปรับแท็กติกนักเตะและแท็กติกทีมผมจริงๆแล้วผมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนมากครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดิมๆเขาเรียกว่าเดิมๆครับไป ลุยต่อกันเกมที่สองครับลองเล่นดูนะเพราะว่าหลายๆคน request มาว่าอยากให้ผมลองเล่น สี่สามสาม ซึ่งชีวิตผมเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่น สี่สามสาม เลยเคยเล่นนะแต่น้อยมากครับทุกคน โอเคครับเกมที่สองเจอ World Class หนึ่งนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับมามีเปริซิตด้วยเปริซิต เดี๋ยวออกเสียงผิดแล้วแบบโดนโดนว่าครับเปริซิตเปริซิตเปริซิตอ่ะมาต่อเวลาด้วยครับคนนี้ เฮ้ย ทีมก็โอเคนะคนนี้ทีมก็โอเคนะแต่ดูจากทรงนะเพิ่งตีเตโอแตกนะ <laughs> ดูจากทรงเพิ่งตีเตโอแตกนะเนี่ยตัวบั๊กเนี่ยแล้วเอามาเล่นเลยโอเคเราต้องเจาะฝั่งเตโอเยอะๆครับเตโอบวกหนึ่งยิ่งรั่วครับบางทีบวกห้าบวกหกเตโอยังรั่วเลยครับทุกคน เอา เฮียขึ้นบ้าแล้ว กันกลางก่อนกันกลางก่อนเปิดโอเค ไปครับสวนกลับครับลูกนี้ ไป ออกปีกกันเยอะๆออกปีกกันเยอะๆไปออกปีกกันเยอะๆฟาว โอเค โทนี่โค้ชครับอุ้ยแล้วกองหน้าผมไปไหนอะ ronaldo อะ โอ้โห ronaldo วิ่งเล่นอยู่กลางสนามไอเวน อ่ะไป กองเต้ ronaldo ไปออกปีกลูกนี้ ยังไง อืมจุดโทษโอ้โหมันไม่ล้มวะไอห่าลาก ฮะ อ่ะไป โทนี่โค้ชโล่งแล้วดีเซฟครับ ผู้รักษาประตูครับเช็ดนี่ เช็ดกระเบื้อง เอามาลูกเขาไม่ยอมมาปิดผมนะ ลูกบัก เปิด อืมนะผมยังได้อยู่นะ ผมได้อยู่ผมได้อยู่ อืมหลุดแล้วหลุดเดี่ยวแล้วลูกนี้ต้องเน้น โอเคครับลูกนี้ต้องเน้นครับลูกนี้ต้องเน้นครับต้องหยุดเลยคือชะลอเลยไม่วิ่งครับเวลายิงต้องไม่วิ่งครับมันจะเน้นครับมันจะเน้นครับนี่ครับแล้วก็แปรเนื้อเนื้อเข้าไปเลยครับลูกนี้ เฮ้ยโอ้โหนี่เป็น แอล เอช เหรอ แอล เอช เหรอ เฮียแล้วครับเน็ตเวทเหรอมึงอ่ะ เปิดเข้ามา ต้องต้องเล่นช้าละ ต้องเล่นช้าแล้วครับ โมเมนตัมตอนนี้ไปทางทีมเขาเต็มตีเลย อ่ะ ไป โอ้แม่น แม่นเกินลูกนี้ ลีวา ลีวันโด รีวา ส่งไป พาเวล พาเวลส่งโคนี่โคด ยูเซม มันไม่มีมุมครับทุกท่านครับ มันไม่มีมุมฮะ โอ้ ปวดหัวเลย โอกาสเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวผมนะ แต่ว่าจบสกอร์ยังไม่ค่อยได้ครับ ไม่คมเองครับ ส่งกลับไป โทนี่โค้ด skill ปึ๊บ ย้อนกลับ โรนโด บัง บัง ได้อยู่ ซัว เอ้ย ไม่ให้ บอง เน้นๆครับลูกนี้ พาเวลเน็ตเวทครับ ถ้าเกิดวันผมได้เดอะบอยมาแทนเน็ตเวทในตำแหน่งนี้นะ ผมเลยบอกเลยนะ สะเดาแต้ว สะเดาแต้วคืออะไรวะ เฮ้ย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  โอเค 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 เอา เอาเฮียละ โอเค เอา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  ไป นี่ครับ สวนกลับอีกแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสองหนึ่ง ยูเซบิโอครับ อือหือ เฮียแล้วไง เฮียแล้วไง นำสองศูนย์อยู่ดีๆ โอ้โห ได้อยู่ได้ได้ ขอได้ ขอบอลหน่อย ยายาโอ้โห กองเต้กูเบียดเขาล้มเอง ไอเวน ไปครับ มาสวนกลับ มึงจะได้รู้ มึงจะได้รู้ลิสสี่สามสาม มึงจะได้รู้ลิสสี่สามสามหน่อย จะได้รู้ลิสสี่สามสามหน่อย จะได้รู้ลิสโอ้โห ไม่ฟาวเหรออาจารย์ ฟาวดิ ไอ้เหี้ยหมดเวลาดิอาจารย์ ไม่หมดอีก อ้าว งานกูมาแล้วงาน งานกูมาแล้ว งาน เอ้ย โอ้ย โอเค วู้ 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 เกมที่สองครับ ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับทุกคน โอ้โห นี่ขนาดนำก่อนสองศูนย์นะ โอ้โห โก เกือบตายครับ เกือบตายครับ มา มาครับ เกมที่สาม เจอ World Class สอง แต่ว่าเวลห้าร้อยต้องบอกก่อนนะ World Class สอง ครั้งที่แล้วเขาถึง Challenger เลยนะ คนนี้ก็คือฤดูกาลที่แล้วคือ Challenger โอเค เรามาตบ Challenger กันครับทุกคน เรามาตบ Challenger เราก็นับเขาเป็น Challenger ไปแล้วกันนะ เพราะว่าเขาก็ขึ้น Challenger ได้แหละ ดูจากทรงแล้ว ต่อเวลาดิ โถ ไม่ต่อเวลาอีกแล้ว มาเฮ้ยฟูเชลเหรอเฮ้ยผมก็พอพอดีตอนนี้ก็คือหมั่นไส้เด็กเชลซีนิดนึงเหมือนกันครับเพราะว่าเด็กเชลซีมันเก่งเกินตอนนี้ตอนนี้ทีมเชลซีมันเก่งเกินฟอร์มมันดียิ่งไอชิลูปิเนี่ยฟอร์มมันเกิน หมั่นไส้เล็กน้อยครับทุกคน ชิบหายแล้วครับ งานครับ งานครับผม งานครับ งานงอกครับโอเซฟมาดิโกกู กำลังจะโม้เลยว่าโกกูก็เหนียว แม่งได้หม่งซ้ำว่ะ ปกติโดนยิงซ้ำก็เจ็บแล้วอันนี้โดนหม่งซ้ำแม่งเจ็บกว่ายิงซ้ำอีกครับร้อนกว่ายิงซ้ำอีกครับทุกคน โอเค มา ยูเซงคริสเตียนโน พาเวล พาเวลเย็ดเป็ด พาเวลเย็ดเป็ดยิงยัดเม็ดอย่างนี้ เสาแรกครับทุกคน เสาเอาจริงๆนะผมติดนิสัยยิงเสาแรกเพราะว่าตอนผมเล่น ranking สูงๆเนี่ยแชมเปี้ยนซูเปอร์แชมเปี้ยนเนี่ยคนเขาชอบขยับโกครับแต่พอเราตอนนี้เรามาเล่น Challenger เห็นไหมสังเกตไหมเขาไม่ค่อยขยับโกกันเลยเกือบไม่เข้าเหมือนกันครับไปยิงเสาแรก นี่มันต้องยิงหักข้อเสาสองครับ พาเวลเย็ดเป็ด พาเวลเย็ดเป็ด พาเวล พาเวลเย็ดเป็ด ไปคริสเตียน บังโอ้โหผมบังอย่างนี้ครับบังจนเขาแย่งบอลไม่ได้เลยครับนี่ต้องบอกก่อนนะว่าการบังบอลมันโกมากๆสำหรับฟีฟ่าไรสี่นะนี่ขนาดนักเตะผมพลังน้อยกว่าทุกตำแหน่งเลยนะแต่ผมบังจนเขาเบียดไม่ได้เลยครับบังจนมีช่องส่งอ่ะทุกคนบังจนขายโรตีอ่ะโอ้โห ยูเซ กองเต้แทงสวนเข้าไปคริสเตียนคริสเตียน ยูกองกองบังมันพลิกไม่ได้ครับ ยู ยู เน็ตเวทครับลูกนี้เน็ตเวทนี่คือจอมทัพเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเดอะบรอยขึ้นมาเมื่อไหร่นะ สะเดาวันนี้เยอะครับนี่ครับลูกนี้ใจเย็นครับกึกกักกึกกักครับ เน็ตเวทแฮกคิกไปแล้วครับทุกคนอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิโอ้โหแม่งใจเย็นว่ะ มันใจเย็นจริงครับเป็นผมผมยิงแต่จังหวะแรกแล้วมันยังอุตส่าห์ส่งกลับเข้ามาครับเมสันเมาส์ มันใจเย็นจริง แต่ลูกนี้ง่ายไปครับบังคับกล้องหลังพลาด โทนี่โคสไปแล้ว โทนี่โคสโทนี่โคสโทนี่โคส ยูเซครับมันหมดมุมยิงครับแล้วก็เอ้าโอ้โห กลายเป็นนิ่มเฉยเลยครับ เคาะไปเคาะมาให้เขาไล่บอลครับกลายเป็นนิ่มเลยครับลูกนี้โทนี่คูดหรือว่าโทนี่โคสนะครับ นี่ครับโทนี่โคสครับปั่นเข้าไปครับโล่งๆครับโล่งโจ้งฮะ ไปแล้วฮะโทนี่โคด โทนี่โคสนี่ครับพาเวลพาเวลโอ้โหลูกนี้ low driven shot ครับ เรียบร้อยครับพาเวลเนเวดคือของจริงเลยนะครับเป็นกองกลางที่ของจริงมากครับตอนนี้ แบกทีมผมเลยครับห้าลูกแม่งซัดไปสี่ลูกคนเดียวครับทุกคนก็จบไปครับเกมที่สามครับสกอร์ห้าประตูต่อสองครับเป็นสกอร์สูงนะครับโอ้โหผมยิงเจ็ดได้ห้าลูกเลยนะครับถือว่าคมเอาเรื่องอยู่ครับเกมนี้ อ่ะ คูลิบัลลี่เวลห้าแล้วครับ ไปเราลุยกันต่อตอนนี้ผมเริ่มติดใจแผน สี่ สาม สาม นะครับชนะอีกเกมหนึ่งผมเลื่อนขั้นเลยนะผมโปรโมทเลยครับอีกเกมหนึ่ง ronaldo หัวตกครับ ไม่เป็นไร ดื้อลงไปเลยครับทุกคน จัดมาครับเจอ World Class หนึ่งครับซึ่งอดีตก็แชมป์อ่าเขาเรียก Challenger มานะฤดูกาลที่แล้วครับชื่ออะไรอะจ๊อบจุ๊บจุ๊บโอเคน้องจ๊อบจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวจัดให้น้องจ๊อบจุ๊บจุ๊บน่าจะ full แมนยูหรือเปล่านะตอนนี้หมั่นไส้เด็กแมนยูนิดๆครับก็คือตัวกูเองนั่นแหละ เออทีมแมนยูมันอ่อนเกินตอนเนี้ย ตกรอบซูเปอร์แชมเปี้ยนลีกโดนเขาล้อทั้งวี่ทั้งวัน อันนี้ระบายเฉยครับมา การโปรโมทผมนี่ครับโอ้ วี ที อาร์ ลูนี่เลยนะ เฮ้อทีมนี้ตัว meta อยู่นะก็คือแบบ เขาจัดแบบเอาปีใหม่ๆมาลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนานี่เฟลนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเคโอเค full แมนยู อ่ะมา ไปสวนกลับ ยังไง อ้าวยังไงลูกนี้ อืมโอ้โหโกแม่งบินอย่างสวยเลยฮะ ใครวะเนี่ยโกมึงเนี่ยดีนเหรอดีนเฮนเดอร์สันหรือเปล่า เห็นหน้าไม่ชัดนะ ไหมลูกเปิดบัค มาโนลาสครับเรียบร้อย ตั้งหัวรออย่างเงี้ยดึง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  โอ้โหลูกบัคครับทุกคน ไปครับคริสเตียโน ronaldo มา ไป นี่ครับเห็นไหมปีกมันวิ่งรัวๆเลยครับเขาต้องพวังปีกครับปีกมันออกแบบนี่ครับแล้วก็ตัดเข้ากลางครับ ronaldo ครับสองเม็ดครับผม สองเม็ดครับทุกคน ลูกนี้สวยครับมันเป็นแบบสูตรสำเร็จเลยนะคูดเซฟเล่นอย่างนี้ตลอดครับออกปีกอย่างเงี้ยแล้วก็ตกกลางอย่างเงี้ยฮะโอ้โหนี่ครับผมจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับนักแข่งแล้วไง ซึ่งกูมันนักอบตอยู่เลย โอ้โหไปเปรียบเทียบกับนักแข่งเฉย เฮ้ย โอ้โห ล้ำหน้าล้ำหน้าโอ้โอ้ดวงผมอย่างดีเลยครับวันนี้โดนยิงเขาก็ล้ำหน้าครับทุกคนแม่งปั่นโล่งๆเลยชนเสาได้ซ้ำล้ำหน้าโอเคโอเค โอ้โหเฮียตอนนี้มันเหมือนเอาจริงอะ ฝั่งตรงข้ามมันเหมือนเอาจริงกับเราแล้วฮะ โทนี่ครับ โทนี่ส่งให้โลลองบองโลลองบองกองหลังนะเนี่ยโอ้โหอย่างสวยครับโอ้โหโลลองบองเลี้ยงมาแล้วตัดเข้ากลางอย่างนี้ผมพูดเลยนะถ้าเกิดสวยกว่านี้มึงขอแต่งเถอะสวยกว่านี้มึงขอแต่งเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวคนละสวย โอ้โห อย่าสวยไปกว่านี้เลยเดี๋ยวทนไม่ไหว โอเคมาตัดบอลได้แล้วมาเลี้ยงให้มันจบๆไป ผลเวลาแค่สามนาทีครับทุกคน จบยัง จบเถอะ จบเถอะขี้เกียจเล่นละ จบเถอะจบเถอะเรียบร้อยครับเกมที่สี่ครับชนะไปอีก สามศูนย์ วันนี้ผมบอกเลยว่าเปรมครับแล้วก็ เรียบร้อยครับสี่เกมรวดครับจนขึ้น World Class สองด้วยมูลค่าทีมสองร้อยล้านครับ ผมบอกเลยว่าสุดจัดนะเพราะแต่ละทีมที่เราเจอนี่เข้มๆกว่าเราเยอะครับเหนือกว่าเราเยอะครับบางทีมนะก็ฝีมือเหนือกว่าเราด้วยแต่เราดวงดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับโอ้โห โอเคนะทุกคน สี่สามสาม นะก็ได้ดูแผนแท็กติกกันแล้วนะ ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมชนะสกอร์เยอะมาก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง อ่ะเป็นสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบและนี่อีกสามเป็นเก้าใบครับเพราะฉะนั้นครับทุกคน ผมขอเปิดแค่ แค่แค่ห้าใบพอไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะไปครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเยอะไปเดี๋ยวมันจะได้นักเตะเยอะไปหรือไงดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมอ่ะจะได้ตีบวกอีกหนึ่งตัวด้วยนะเพราะผมคือเลื่อนขั้นโอเคผมเอาสี่ใบพอผมเอาสี่ใบพอแล้วผมขอตีบวก ronaldo ท่านพอ ronaldo ผมเป็นบวกสองโอเคไหมโอเคละมาสี่ใบโอ้โหตัวเยี่ยงนั่นเลยครับ โอเคผมเอาตัวพวกเยี่ยเนี่ยมาตีครับ กากทั้งนั้นครับผมไม่ใช้อยู่แล้ว โอเคครับโห ronaldo ผมบวกสองแล้วงั้นผมเอายูเซ่แล้วกันผมเอายูเซ่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคนะ ก็ตามที่กติกานะคือผมจะเปิดการ์ดแต่ผมขอเปิดแค่สี่ใบพอเพราะว่าพวกนี้เอามาเป็นอะไรล่ะเพราะผมไม่ใช้ครับนักเตะพวกนี้ผมไม่ใช้ครับ ไปตีบวกไปถ้าเกิดไม่ติดบวกสองผมตีใหม่นะผมบอกก่อน โอเคโอเคโอเค โอเคครับสำหรับวันนี้ก็นี่ครับเลื่อนขั้นได้ยูเซบิโอเป็นบวกสองครับมูลค่าทีมเป็นสามร้อยล้านนะครับตอนนี้มูลค่าทีมผมเป็นสามร้อยล้านนะครับจริงๆไม่ควรถึงหรอกเพราะผมมีนักเตะที่ไม่ใช้เยอะมากครับที่อยากจะเปลี่ยนออกไปนะครับเยอะมากๆครับตอนนี้ครับจริงๆแล้วผมเอาเปอร์ตีมาแทนนี่ได้นะเนี่ยโอเคผมเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เล่นแผน สี่ สาม สาม ที่ทุกคน request นะ หรือว่าถ้าเกิดคนอื่นอยากลอง request แผนไหนมาเล่นแผนไหนยังไงก็คอมเมนต์กันได้ หรืออยากให้ทำอะไรยังไงเกี่ยวกับทีมนี้เนาะอยากให้สอนการเล่นควบคู่ไปกับการเล่นให้ดูด้วย หรืออยากให้แนะนำตรงไหนอะไรยังไง พวกเองคอมเมนต์มาดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์กันมาเยอะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมกันจนจบครับ เอาจริงผมดีใจมากนะ ถึงแม้วิวมันไม่เยอะหรอกวิวมันก็หมื่นหนึ่งหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากผมขอบคุณมากๆ หวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่แบบมีทีมไม่ดีหรือไม่ค่อยมีเงินเติม สู้นะ สู้เหมือนผมครับอยากให้ทุกคนสู้เหมือนผมครับ บ๊ายบายไปแล้วเดี๋ยวจะเพอเจอร์ครับ